ตอนนี้นะครับท่ามกลางเวทีการเมืองโลกที่กำลังตึงเครียดสุดๆ เลยเนี่ย รัสเซียได้เคลื่อนไหวครั้งสำคัญที่อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าการควบคุมอาวุธนิวเคลียร์ไปเลยก็ได้ นี่คือเรื่องราวของข้อเสนอจากปูตินที่กำลังสั่นสะเทือนความมั่นคงของโลกทั้งใบครับ
คำถามใหญ่ที่ตามมาทันทีเลยก็คือ ข้อเสนอของปูตินครั้งนี้เนี่ยมันคือความพยายามที่จะรักษาสันติภาพจริง ๆ หรือว่าเป็นแค่กลเกมทางยุทธศาสตร์ที่มันซับซ้อนกว่านั้น เดี๋ยวเราจะมาหาคำตอบไปพร้อมๆกัน คือเวลามันกำลังนับถอยหลังอยู่นะครับสนธิสัญญาที่ชื่อว่า New START เนี่ยซึ่งถือว่าเป็นปราการด่านสุดท้ายเลยของการควบคุมอาวุธนิวเคลียร์กำลังจะหมดอายุลงในอีกไม่ถึง 2 ปีข้างหน้าแล้ว เรื่องนี้เลยทำให้ทุกการตัดสินใจของสหรัฐในตอนนี้เนี่ยมีความสำคัญอย่างมากเลยทีเดียว
เอาละครับ แล้วข้อเสนอที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ เราไปดูรายละเอียดที่มาจากฝั่งรัสเซียกันก่อนเลย
ใจความหลักของข้อเสนอนี้จริง ๆ แล้วเรียบง่ายมากเลยครับ คือทางมอสโกเนี่ยเสนอให้ยึดตามข้อจำกัดเดิมต่อไปอีก 1 ปี หลังจากที่สนธิสัญญามันหมดอายุลงไปแล้ว โดยมีเงื่อนไขเดียวคือขอแค่สหรัฐยอมทำเหมือนกัน ก็เพื่อที่จะได้ไม่ต้องไปเริ่มการแข่งขันสะสมอาวุธรอบใหม่ ที่ไม่มีใครอยากให้มันเกิดขึ้นนั่นเอง
แต่ก่อนที่เราจะไปกันไกลกว่านี้ เราต้องมาทำความเข้าใจหัวใจของเรื่องนี้กันก่อนครับ นั่นก็คือสนธิสัญญา New START ว่าจริง ๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ แล้วทำไมมันถึงสำคัญกับโลกของเราขนาดนี้
สนธิสัญญาฉบับนี้นะครับ ถูกมองว่าเป็นเหมือนเสาหลักต้นสุดท้ายเลยก็ว่าได้ที่ค้ำจุนความมั่นคงระหว่างประเทศเอาไว้ เพราะมันเป็นนกลไกเดียวที่ยังเหลืออยู่ ที่ช่วยตรวจสอบ และก็จำกัดคลังแสงนิวเคลียร์ของสองมหาอำนาจที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ตัวเลขแรกครับ 1,550 เลขนี้หมายถึงจำนวนสูงสุดของหัวรบนิวเคลียร์ที่ติดตั้งพร้อมใช้งาน ที่แต่ละฝ่ายจะสามารถมีครอบครองได้ ซึ่งมันเป็นเหมือนเพดานสำคัญเลยที่ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดการสะสมอาวุธแบบไม่มีที่สิ้นสุด
แล้วก็มีอีกตัวเลขครับคือ 700 อันนี้ก็คือจำนวนสูงสุดของระบบนำส่ง ที่ติดตั้งไปแล้วไม่ว่าจะเป็นขีปนาวุธข้ามทวีป หรือที่เรียกกันว่า ICBM แล้วก็รวมถึงเครื่องบินทิ้งระเบิดทางยุทธศาสตร์ด้วย พูดง่ายๆก็คือเป็นการควบคุมทั้งปริมาณหัวรบ แล้วก็ศักยภาพในการโจมตีไปพร้อม ๆ กันเลย
ทีนี้คำถามก็คือทำไมล่ะครับทำไมรัสเซียถึงเลือกยื่นข้อเสนอนี้ออกมาในช่วงเวลาที่ความสัมพันธ์กับโลกตะวันตก มันตึงเครียดถึงขีดสุดขนาดนี้ เรามาลองดูมุมมองจากฝั่งมอสโกกันครับ นี่คือคำพูดจากรัฐมนตรีต่างประเทศของรัสเซียเลยนะครับที่สะท้อนจุดยืนอย่างเป็นทางการของพวกเขา คือเขานำเสนอข้อตกลงนี้ในฐานะความพยายามที่จะป้องกันไม่ให้โลกต้องกลับไปสู่ยุคของการแข่งขันทางอาวุธที่มันอันตรายอีกครั้ง
สรุปง่ายๆก็คือ รัสเซียกำลังพยายามสร้างภาพว่าเป็นผู้รักษากฎเกณฑ์และความมั่นคงของโลกนะครับ แล้วก็เหมือนกับเปิดช่องทางการทูตกับสหรัฐไปด้วยในตัว ท่ามกลางความขัดแย้งที่ยังคุกรุ่นอยู่แบบนี้
เอาละครับ เราได้ยินจากฝั่งรัสเซียไปแล้ว ทีนี้เราลองข้ามฟากไปที่วอชิงตันกันบ้างดีกว่า ว่าพวกเขามองข้อเสนอนี้ยังไง และมีความกังวลอะไรที่มันซ่อนอยู่เบื้องหลังท่าทีที่ดูเหมือนจะระมัดระวังเป็นพิเศษ
ถึงแม้ว่าในช่วงแรกเนี่ยจะมีสัญญาณตอบรับในเชิงบวกออกมาบ้าง แต่รัฐบาลสหรัฐก็ยังไม่ได้รีบร้อนตัดสินใจนะครับ เขากำลังศึกษาผลกระทบอย่างละเอียดเลย เพราะว่าการตัดสินใจครั้งนี้มันมีนัยสำคัญมากๆ ต่อความมั่นคงของชาติ ตรงนี้แหละครับคือจุดที่มันน่าสนใจมาก เพราะมันแสดงให้เห็นถึงความไม่ไว้ใจกันอย่างชัดเจนเลย คือในขณะที่รัสเซียเสนอภาพของการรักษาสมดุลเนี่ย ฝั่งสหรัฐกลับมองว่า เอ๊ะ หรือนี่จะเป็นแค่เกมถ่วงเวลา เพื่อให้รัสเซียมีโอกาสพัฒนาเทคโนโลยีอาวุธยุคใหม่อย่าง ขีปนาวุธความเร็วเหนือเสียง ซึ่งเป็นอาวุธที่ตรวจจับแล้วก็ป้องกันได้ยากมาก
เรื่องนี้มันไม่ได้จำกัดอยู่แค่ความสัมพันธ์ของสองประเทศนี้นะครับ แต่การตัดสินใจครั้งนี้เนี่ยจะส่งผลกระทบโดยตรงต่อความมั่นคงของประชาคมโลกทั้งหมดเลย
นี่คือภาพอนาคตที่น่ากังวลมากๆเลยนะครับ ลองคิดดูว่าถ้าสนธิสัญญาฉบับนี้มันล่มสลายลงไปโดยที่ไม่มีอะไรมาแทนที่เลยเนี่ย มันก็เหมือนกับการเปิดประตูไปสู่ยุคใหม่ของความไม่แน่นอนที่อาจจะอันตรายยิ่งกว่าช่วงสงครามเย็นซะอีก
คำเตือนจากนักการทูตยุโรปท่านนี้ก็ยิ่งตอกย้ำถึงความกังวลในระดับนานาชาติเลยครับว่า ถ้ากลไกควบคุมระดับโลกมันหายไปเนี่ย มันอาจจะสร้างแรงกระเพื่อมให้เกิดการแข่งขันสะสมอาวุธไปทั่วทุกภูมิภาคเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นตอนนี้เรากำลังยืนอยู่บนจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากๆเลยครับ ซึ่งการตัดสินใจในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้านี้ จะกลายเป็นตัวกำหนดทิศทางของโลกในทศวรรษต่อไปเลย
ไม่ว่าผลสุดท้ายมันจะออกมาเป็นแบบไหนก็ตามนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่แน่นอนเลยก็คือการตัดสินใจของสหรัฐและรัสเซียในครั้งนี้ จะส่งผลกระทบในระยะยาวต่อโครงสร้างความมั่นคงของโลกอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เลย
คำถามสุดท้ายที่ทิ้งไว้ให้เราทุกคนได้คิดกันก็คือ โลกของเรากำลังจะเดินไปทางไหนกันแน่ จะเป็นการเดินหน้าสู่การควบคุมเพื่อสันติภาพ หรือจะถอยหลังกลับไปสู่การแข่งขันที่ไร้ขีดจำกัดอีกครั้ง อนาคตของพวกเราทุกคนก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจที่กำลังจะเกิดขึ้นในอีกไม่ช้านี้แหละครับ